พบกับไอเทมพิเศษพอดีเช้านี้เพิ่ง unpack สินค้ามาจากเกาหลีที่สั่งไว้ใช้กับสั่งให้ลูกค้าครับ ก็มีน้ำยาบ้วนปากครับวันนี้ที่อยากมาเมาส์นะฮะเมาส์เหมือนกัน mouthwash นะครับที่อยากมาเล่าให้ทุกคนฟังสำหรับ EP นี้ครับ ก็มีข้อดีครับน้ำยาบ้วนปากของเราก็คือมีสารสกัดจากชาเขียวนะครับซึ่งช่วยในเรื่องการลดแบคทีเรีย แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระด้วย แล้วสิ่งหนึ่งครับสารตัวหนึ่งที่สำคัญคือ Propolis นะคนอะโทมี่จะรู้ครับว่า Propolis เนี่ยช่วยมากเลยในเรื่องของการดูแลช่องปากนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดแบคทีเรีย แต่ที่สำคัญตัวนี้เวลาเราบ้วนปากนะบางคนแปรงฟันเนาะเอ๊ะนอนมาเราก็พยายามแปรงแล้วแต่ว่าเอ๊ะเช้ายังมีกลิ่นปากอยู่เลย ลองใช้ตัวนี้หรือเจ็บคอระคายคอครับรู้สึกเป็นหวัดรู้สึกไอนะหรือว่าเหงือกอักเสบหรือว่าไปแบบแปรงฟันหรือทานอะไรมันทิ่มปากอะไรเงี้ยใช่ไหมครับลองใช้ตัวนี้ดูครับยอดเยี่ยมมากๆเลยผมใช้แล้วติดใจมากๆจริงๆมีแบบอันนี้แบบพกพานะมีแบบพกพาแล้วก็มีแบบใช้ที่บ้านได้ด้วยนะครับ500 ml นะฮะก็ใสสะอาดนะครับสบายใจได้มีฟองด้วยนะฮะโอเคมันมีความสดชื่นฮะมีความสดชื่นจากเมนทอลนะครับเมนทอลเนี่ยเวลาเรา ได้ใช้เมนทอลเราก็จะรู้สึกช่องปากเราสะอาดสดชื่นใช่ไหมแต่ยังไม่พอมีเพปเปอร์มินต์ด้วยเพปเปอร์มินต์เนี่ยทำให้ลมหายใจสดชื่นและสะอาดด้วยนะฮะอันนี้เจ๋งมากๆเลย แล้วก็พิเศษนะสำหรับผู้ติดตามใครมาติดตามเราเห็นอีกคลิปนี้ EP นี้นะ อันนี้ในกล่องนี้มี 50 ชิ้น ผมจะแจก FC นะฮะ FC ทุกคนนะครับใครที่ คอมเมนต์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะว่าอะไรดีนะเจอกัน คอมเมนต์ไว้นะว่าเจอกันนะครับผมจะให้ น้ำยาบ้วนปากเนี่ย2ชิ้นนะแกะให้ดูเลยเนี่ย unpack ใหม่ๆเลยจะเป็นเงี้ยเป็นเงี้ยในนี้เป็นน้ำนะทุกคนอย่างเงี้ยเราก็สามารถฉีกแล้วก็บ้วนปากเป็นน้ำยาบ้วนปากได้เลยสะดวกมากพกได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็แจกให้ 2 อันสำหรับ 1 ท่านที่พิมพ์ว่าเจอกัน แล้วไปเจอกันงาน Success Academy วันที่ 24 พฤษภาคมนะเดินเข้ามาทักผมที่โต๊ะได้เลยนะ ช่วงเช้านะครับ ช่วงก่อนประชุมดีไหมนะครับมีแค่ 50 อันแจกคนละ 2 อันก็มีแค่อะไรครับ ได้ 25 ท่านนะครับพิมพ์เจอกันไว้แล้วไปเจอกันที่ Success Academy อย่าลืมนะครับ อยากบอกเพราะมันดี EP 3 ฝากไอเทมที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับก็ได้มีโอกาสก็ลองใช้กันดูในประเทศไทยยังไม่ขายเนาะก็ลองพูดคุยกับสปอนเซอร์ของท่านหรือ สนใจก็ทักทายคนที่ทำงานด้วยนะครับมาแล้วก็ลองถามดูว่าอยากใช้จังเลยหรือลองใช้ก่อนก็ได้ครับนะวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ